วิธีขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อรักษาโรคกรรมโรคเวร การเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา เจ็บป่วยแล้วก็ต้องรักษา บางท่านก็รักษาหาย บางท่านก็รักษาแล้วไม่หาย ส่วนผู้ที่รักษาไม่หายนั้นก็มีหลายสาเหตุ แต่คนส่วนมากก็จะเข้าใจกันว่าที่รักษาไม่หายนั้นเกิดจากกรรมที่เราได้เคยกระทำมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ได้ โรคที่รักษาไม่หายนั้นจึงเรียกกันว่าโรคกรรมโรคเวร การขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อรักษาโรคกรรมโรคเวรนั้น บางท่านอาจจะสมหวังในสิ่งที่ขอ แต่บางท่านอาจจะยังไม่สมหวังในสิ่งที่ขอ วันนี้บัวบูชาได้มีวิธีที่จะช่วยให้ท่านที่สนใจได้ลองนำไปใช้ดูค่ะ เมื่อเราตั้งใจเดินทางไปขอพรตามสถานที่ต่างๆที่เราเคารพและศรัทธา หรือแม้แต่พระพุทธรูปที่โต๊ะหมู่ในบ้านหรือที่หิ้งพระก็ตาม ให้เรากราบลง3ครั้ง ตั้งนะโม3จบ และสวดบทอิติปิโส3จบ จากนั้นให้เราบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและอายุ แล้วทำจิตให้สงบ กล่าวว่า ข้าพเจ้าขอถวายบุญที่ได้สร้างมาดีแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอน้อมถวายแด่องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองข้าพเจ้าอยู่ทุกๆพระองค์ และขอถวายบุญแด่ รวมไปถึงบิดามารดา ครูบาอาจารย์ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ทุกชั้นภูมิทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ทั้งที่เคยกล่าวถึงและไม่เคยกล่าวถึง ขอทุกท่านจงรับเอาบุญนี้และมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าเถิด ต่อจากนั้นเราก็ขอพร โดยบอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดและอายุของเรา หรือว่ามาขอพรให้ใครก็ให้บอกชื่อเขา นามสกุลเขา วันเดือนปีเกิดของคนคนนั้น ให้บอกรายละเอียดด้วยว่าป่วยเป็นโรคอะไร และกำลังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลไหน แล้วกล่าวว่า ถ้าหากอาการเจ็บป่วยเกิดจากเวรกรรม เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติที่เคยได้ทำมา ขณะนี้ข้าพเจ้า กำลังชดใช้กรรม ข้าพเจ้าขอให้อาการเจ็บป่วยนี้ทุเลาเบาบางลง หรือหายดี ด้วยการยกบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตลอดทั้งชีวิต ทั้งในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ข้าพเจ้า เจ็บป่วยเป็นโรค อยู่ในตอนนี้ ขอให้ท่านได้รับบุญกุศลจากข้าพเจ้าทั้งหมด และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงเป็นพยานในการส่งบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ข้าพเจ้า เกิดการเจ็บป่วยในครั้งนี้ เมื่อการรักษาประสบความสำเร็จและหายดีแล้ว ข้าพเจ้าจะขอถวายผ้าไตรจีวร ถวายสังฆทาน ถวายอาหาร และกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ทำให้หายขาดจากการเจ็บป่วยในครั้งนี้ และขอถวาย ให้แก่ เมื่อสิ่งที่ข้าพเจ้าขอประสบความสำเร็จแล้ว สาธุ สาธุ สาธุ